นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี สั่งเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ปฏิบัติงานเชิงรุก ออกเก็บกวาดขยะ ทำความสะอาดในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองค่ะ นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีดำเนินการทำความสะอาด กวาดขยะ รวมทั้งทำความสะอาดถนนสายต่างๆในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อให้เกิดความสวยงาม เป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง ซึ่งถือเป็นหนึ่งในแนวทางปฏิบัติงานเชิงรุก ตามที่นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้ให้นโยบายไว้กับคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งหนึ่งในนโยบายที่นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้ให้ไว้คือการรักษาความสะอาดของบ้านเมือง โดยเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ก็ขานรับนโยบายดังกล่าว โดยส่งเจ้าหน้าที่พร้อมด้วยอุปกรณ์ออกปฏิบัติงานทันที โดยได้ดำเนินการเก็บกวาดขยะในถนนสายหลัก สายรอง ที่สาธารณะ ทั้งนี้เทศบาลเมืองลพบุรีขออภัย หากไม่ได้รับความสะดวกในการใช้รถใช้ถนน ในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ และขอความร่วมมือขับรถด้วยความระมัดระวัง เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่ ทั้งนี้นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้กำหนดวิสัยทัศน์ลพบุรีเมืองสะอาดน่าอยู่ ประชาชนมีความรู้คู่คุณธรรม ซึ่งต้องดำเนินการให้บรรลุวัตถุประสงค์ และยังเป็นหนึ่งในภารกิจภายใต้นโยบายการบริหารงานของคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี คือการรักษาความสะอาด และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง โดยได้บูรณาการร่วมกับคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี คณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี ออกสำรวจพื้นที่รับผิดชอบว่าถนนเส้นไหนที่มีหญ้า ขยะมูลฝอย ที่เป็นเหตุให้ไม่สวยงาม ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย ให้แจ้งเข้ามาที่เทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อที่เทศบาลเมืองลพบุรีจะส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการแก้ไขในทันที เพื่อให้ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี มีความสะอาด สวยงาม โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ทุกส่วนราชการในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ยึดถือและทำตามในการรักษาความสะอาดของบ้านเมือง ซึ่งถือว่าเปรียบเสมือนบ้านของตนเอง พร้อมที่จะต้อนรับทุกคนที่มาเยือน แล้วรู้สึกประทับใจกับการเห็นในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีนั้นสะอาด มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย และสวยงามน่ามองอีกด้วย ก่อนจากกันในวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์ กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมข่าวต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ